ฮัลโหลสวัสดีทุกคน โอเค เห็นชื่อคลิปกันแล้วหรือยัง <laughs> เข้ามาเห็นชื่อคลิปไปเลยเนาะ คือชื่อคลิปแบบว่า กระเฮี้ยนกระหือรือมาก <laughs> เฮ้ย อันที่จริงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นป่ะ คือแบบ นิดนึงขำๆอะไรอย่างงี้มาสำหรับการแต่งหน้าในลุคนี้แต่งหน้าไปหลอกผู้ชาย ไปล่าผู้ชาย ไป <laughs> ฉันจะทำยังไงก็ได้ให้ฉันได้ผู้ชายในวันวาเลนไทน์เพราะว่าฉันไม่ไหวจะอยู่คนเดียวแล้ว ฉันก็จะไปนิดนึงนิดนึงมาวิธีการแต่งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะแต่งหน้าแบบว่าเน้นเบาๆนิดนึงจะไม่แต่งหน้าเยอะ เพราะว่า ผู้ชายเนี่ยมันไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าเยอะ จริงป่ะสังเกตดูนะ ที่แบบตามดราม่าตามอะไรอย่างเงี้ยนางจะไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าเยอะโอเคมาเราก็จะแต่งหน้าเบาๆสำหรับสิ่งแรกที่เราจะใช้ก็เป็นรองพื้นเบาๆตัวคือตัวนี้ Chanel Perfection Lumiere Velvet ตัวนี้เบามากแล้วก็จะเป็นเนื้อแมททาไปเลย คือตัวนี้การปกปิดจะแบบว่าไม่ช่วยในการปกปิดสักเท่าไหร่ คือสมมติเต็ม10เงี้ยการปกปิดให้สัก3คือมันจะเหมาะกับคนที่ผิวหน้าดีอยู่แล้วไง ซึ่งช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยมีสิวไม่ค่อยมีอะไร ซึ่งการปกปิดเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะ เราไม่ค่อยจะต้องการการปกปิดสักเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ผิวดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันไส้อะเดี๋ยวคนหมั่นไส้บอกแช่งนั่งดูฉันอยู่หน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าหน้าจอคอมมันก็แช่งสิวมึงจงขึ้น สิวมึงจงขึ้น <laughs> ใครทำอย่างนี้ฉันโกรธนะ <laughs> คือมีคนหลังไมค์มาถามเราเยอะนะ เกี่ยวกับเรื่องแบบว่า ใช้รองพื้นตัวไหน ที่บางเบา อยากได้รองพื้นเบาๆพี่ แต่ว่าปกปิดแน่นๆ คือ แกเข้าใจป่ะ เบาๆแต่ปกปิด คือความเป็นไปได้แกลองคิดถึงความเป็นไปได้อะ มันไม่ make sense น่ะ คือถ้าแกอยากจะปกปิดมันก็ต้องหนาป่ะ แต่ถ้าแกอยากจะได้บางเบา มันก็จะไม่ค่อยปกปิดป่ะ นะ แต่ว่าถ้าอยากได้บางเบาแต่ปกปิด โอเค มีวิธีหนึ่งคือ ทารองพื้นที่เบาๆอย่างเงี้ย นะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีสิวมากนะ ไม่ได้มีรอยอะไรมากนะ ทารองพื้นที่เบาๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บ ไปจัดคอนซีลเลอร์ ทับตรงบริเวณเฉพาะจุดที่มีรอย แกก็จะได้การปกปิดที่ แน่นๆ แต่ว่าเบาๆ get ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้กันในวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่แต่งหน้าแน่น เราจะแต่งเบาๆ แบ๊วๆ ใสๆ ทุกขั้นตอนเราก็จะเบาๆ โอเค เสร็จแล้ว รองพื้นเสร็จแล้ว อันนี้คือเบามากเลยนะ จะสังเกตว่าผิวจะดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ดูแบบว่า bright ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้ ดูแบบโอเค แล้วก็พวกรอยเราจะมีรอยอยู่นิดเดียวช่วงนี้ คือรอยสิวนิดหน่อย เราก็จะปกปิดไปเฉพาะบริเวณจุดที่เราอยากจะปกปิด แค่นั้นพอ อ๋อ ลืมบอก Maybelline Mineral Pure Concealer เบอร์ 02 สำหรับเจ้ารองพื้นเมื่อกี้ลืมบอก เราใช้เบอร์ 30 สีเบจ เป็นคน NC 30 ถึง 25 ในบางครั้งนะ เผื่อใครจะไปซื้อมาใช้ตาม โอเคเสร็จแล้วต่อมาแป้งเนาะแป้งขอใช้เป็นตัวนี้แป้งฝุ่นศรีจันทร์ ที่ดังระเบิดระเบ้อระบื้อระบึงทุกคนแบบนะซื้อมาใช้กันตามกันก็ เป็นอย่างนี้ คือเราชอบแพ็กเกจเขานะคือเป็นแพ็กเกจที่แบบว่าไม่ก็เหมือนชาวบ้านชาวช่องค่ะคือว่าตรงเนี้ยมันหมุนได้หมุนเพื่อให้แป้งออกมาได้พอแป้งออกมาปุ๊บแล้วก็หมุนปิดไม่ให้แป้งออกมา คือมันหมุนได้คือมันดีอ่ะคือแป้งหลายตัวอย่างแพงๆอย่าง Chanel Laura Mercier อะไรอย่างเงี้ย คือมันหมุนไม่ได้แกคือมันจะมีรูอย่างเดียวเว้ยจะมีแค่รูๆถ้าใครเคยใช้ คือแบบบางทีมันก็เลอะเทอะเปื้อนอย่างนี้รำคาญมากแต่อันนี้แบบมีรูๆให้อย่างเงี้ยคือมันเลิศมันเลิศมันดีเนาะก็ทาไปเลย ก็เป็นแป้งที่เบาๆเบามากว่าเป็นแป้งฝุ่นเฉยๆแป้งฝุ่นโปร่งแสงโปร่งแสงไร้สีที่ไม่มีสีจริงๆคือเคยใช้แป้งฝุ่นบางยี่ห้อนะ นางบอกนาง translucent ว่ะแต่ทาแล้วหน้าขาวจั๊วเชียวคืออะไรจ้าที่รัก คือสรุปนางจะ sense หรือนางจะไม่ sense ฉันก็ไม่ make sense กับนางงงนะ โอเคเรียบร้อยแล้วคือเราจะไม่ทาแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นทับเพราะว่า คือปกติเนี่ยรองพื้นตัวเนี้ยคือเวลาทาใช่ป่ะมันจะได้ feel เนื้อ matte คือมันจะ matte เลยโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทาแป้งทับก็ได้ไปใช้ชีวิตเลยก็ได้ซึ่งปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ย pure ๆตัวเดียวเราไม่ทาแป้งทับเลยนะหน้าไม่เยิ้มไม่ย้อยแล้วคือมันทาแล้วมันจะแบบว่ากึ่งแป้งนิดนึงรองพื้นตรงผิวๆอะมันจะออกแป้งๆนิดนึง ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่ต้องทาแป้งทับเราก็เลยจะใช้แค่เป็นแป้งฝุ่นอย่างเดียวโดยที่จะไม่ใช้แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นให้หน้ามันหนามากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจะแต่งเบาๆสำหรับคลิปนี้ต่อมาเราจะเขียนคิ้วกันซึ่งคิ้วเราจะใช้ของวันนี้จะใช้เป็นแบบฝุ่นจะเป็นของโลล่าที่เขียนคิ้วของโลล่าก็ใช้ตัวนี้ ซึ่งวิธีการเขียนคิ้วนะคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายต้องบอกกันนะ ผู้ชายไม่โง่นะผู้ชายดู makeup เป็นนะ makeup ของผู้หญิงบนหน้านะคือบางคนหน้าลอยหน้าวอกหน้าขาวอะไรเงี้ยคือมันก็มองออกไงแต่ผู้ชายบางคนมองลึกนะมองแบบมองคิ้วแบบผู้หญิงคนนี้เขียนคิ้วหนามาก <laughs> เขียนคิ้วใหญ่มากคิ้วแบบคิ้วตรงเป๊ะแล้วใหญ่เป็นแบบชินจังอะแบบเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเอาปากกาเคมีที่เป็นด้ามใหญ่หัวใหญ่อะเขียนปืดปืดกันนึกภาพออกป่ะ ฉะนั้นเราก็จะอย่าเขียนคิ้วให้คิ้วมัน ปืดอย่างนั้นน่ากลัวแกน่ากลัวมากก็เห็นบ่อยนะเห็นบ่อยคือเข้าใจว่าบางคนอยากได้เกาหลีไงแต่ว่าวิธีการเขียนอย่างนั้นก็ค่อนข้างยากอยู่นิดนึงถ้าเขียนคิ้วตรงๆนะแต่สำหรับการเขียนคิ้ววันนี้เราก็จะเขียนตามรูปคิ้วแหละแต่ว่าจะแถมทริคให้วิธีการเขียนคิ้วให้คิ้วดูไม่ เป็นปืดน่ากลัวนะเราเขียนตั้งแต่ช่วงเกือบเกือบหัวคิ้วถึงหางคิ้วเว้นช่วงหัวคิ้วเอาไว้สักประมาณเซนหนึ่ง แล้วค่อยใช้ แปรงปัดคิ้วอะ ไล่ตรงเกลี่ยตรงหัวคิ้วให้มันดูฟุ้งๆวิธีการนี้จะทำให้คิ้วดูไม่หนาปืดมากจนเกินไปคือถ้าเราเริ่มเขียนคิ้วตั้งแต่หัวคิ้วเลยคือหัวคิ้วมันจะแข็งแล้วมันจะดูน่ากลัวคิ้วมันจะดูหนัก โอเคพอเขียนคิ้วเสร็จแล้วคือตรงหัวคิ้วเนี่ยเรายังไม่ได้เขียนนะเราเว้นเอาไว้สักประมาณเซนหนึ่งของทั้งสองข้างเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแปรงแบบนี้ เป็นแปรงสำหรับปัดคิ้วทำการเกลี่ยเอาสีที่เราลงไปก่อนในนี้ให้มันฟุ้งเข้ามาคือวิธีการนี้จะทำให้หัวคิ้วดูละมุนละมุนแล้วก็คิ้วจะได้ดูเป็นเส้นจะได้ดูไม่หนักมากเกินไป โอเคเสร็จแล้วประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวนี้มาสคาร่าปัดเส้นของคิ้วนี้จะเป็นของ Life Fraud สี น้ำตาลแบบนี้ไม่รู้ว่าสีเบอร์อะไรเพราะว่านางไม่บอกนะไม่มีบอกเลย <laughs> โอเคเสร็จแล้วต่อมาตาเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะลงตัวนี้ไปก่อน NYX Eyeshadow Base ลง base ไปก่อน base ที่ใช้ในทุกคลิป <sighs> คือมันดีอะนะ ของมันดีเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนคืออะไรที่มันดีๆเราก็ใช้ซ้ำๆเดิมๆแกก็อย่าเบื่อแล้วกันเนาะคือบางทีเราเคยแบบ มีของดีๆอยู่แล้วอะแล้วก็ไป ซื้อของอื่นมาใช้เห็นเขาว่าน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยว่ามันดีพอไปซื้อของอื่นมาใช้ก็ รู้สึกว่าของที่มีอยู่แล้วมันดีกว่าปะก็เลยบางทีก็แบบไม่อยากจะลองของใหม่บางทีอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ดีมากอยู่แล้วอะ เสร็จแล้วอายแชโดว์ก็จะเบาๆเราก็จะใช้เป็นตัวนี้2อันจากอันนี้จะเป็นของ Intuit Facial Highlighter เป็นตัวทำไฮไลท์นะแต่ว่าเราจะมาแต่งตาอันนี้เป็นเฉดชมพู แล้วก็อันนี้จะเป็นเฉดส้ม จะใช้2อันนี้แต่ง สองเฉด สีชมพูเบอร์ BK01 สีส้ม BK02 ชมพูหวานๆเอามาลงให้ทั่วเปลือกตาเลย เราซูมกันนิดนึงเมื่อกี้มันไกลไปหน่อยเนาะต่อมาจะเป็นสีส้ม สีส้มนี้ เราก็จะทาไปตรงบริเวณเหนือสีชมพูที่เราทาไปก่อนเมื่อสักครู่นี้ โอเคเสร็จแล้วต่อมาขอบตาล่างกันนิดนึงนะแล้วก็เบ้าตาเราใช้เป็นตัวนี้ของ Canmake จะเป็นอันนี้ bronzer ทำการ ตรงเบ้าตาแล้วขอบตาล่างกันนิดนึงให้ดูมีเบ้ามี depth เสร็จแล้วต่อมาอายไลเนอร์ ไลเนอร์ก็ไลเนอร์เบาๆนี้เป็นของ Mistine Maxi Black ตัวโปรดตัวเดิมอีกแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปัดขนตากันนิดนึงเราจะปัดแค่ขนตาล่างได้ปะเดี๋ยวขนตาบนจะขอ ติดเป็นขนตาปลอมที่แบบว่าฟรุ้งฟริ้งคืออันนี้เราจะเน้นเป็นแบบว่าตาหวานๆดูบรุ้งบริ้งฟรุ้งฟริ้งเราจะไม่เน้นตาแน่นๆเพราะว่าเราจะเบาๆปัดขนตาเราก็ใช้เป็นตัวนี้ Maybelline Hyper Curve Volume Express ชอบนี้มากปัดง่ายแล้วก็ปัดดีปัดเด้งเลิศมาลุย โอเคปัดขนตาล่างเสร็จแล้วต่อมาขนตาบนเราใช้เป็นอันนี้บอกต่อเบอร์ P061 ก็จะเป็นเบาๆหวานๆแล้วก็ ใช้กับกาวดูโออันนี้ เป็นหลอดเล็กเนาะแล้วก็อุ้ยอันนี้ของเยอะอันนี้ก็จะเป็นเหล็ก เป็นไม้หนีบเหล็กสำหรับว่า ติดขนตาปลอมโดยเฉพาะซึ่งมันง่ายอันนี้ ได้มาจากพี่เกช่อง Florence Room พี่เกพี่ฟลอร์นะ ส่งมาให้ขอบคุณพี่เกมาก เราก็ติดไปอย่างนี้คือมันทำให้เราติดขนตาง่ายมากเนี่ย เพราะว่าตรงสันมันจะเป็นโค้งๆใช่ป่ะมันต้องไม่ต้องมาระแวงว่าเอ้ยมันจะทิ่มตาฉันไหมเหมือนกับเมื่อก่อนเราใช้แหนบไง เห็นไหม ได้แล้วอีกอันหนึ่ง อีกข้างนี้ไม่ค่อยถนัดคืออีกข้างหนึ่งมือเราไม่ถนัดไงเราจะติดอย่างนี้ไปก่อน โอเค ตาก็ดูบุ้งบริ้งเห็นป่ะฟรุ้งฟริ้งดูแบบว่า ไม่ขนตาไม่เป็นแพรไม่เป็นแผงใหญ่เริ่มเทิมคือแกจะไปล่าผู้ชายแกจะแต่งให้ดูเป็นผู้หญิงให้ดูเบลๆหวานๆแกอย่าติดขนตาปลอมที่แบบว่าโอ้โห เป็นแบบแผงหนาๆแน่นๆน่ะแล้วติดกันแบบว่าใหญ่สะพรึงมากพอกระพริบตามันอย่างเงี้ยแกเข้าใจ feeling ป่ะคือมันน่ากลัวมากผู้ชายไม่ชอบผู้ชายกลัวโอเคป่ะเราก็ติดแบบว่าเบลๆเบาๆอย่างนี้มองด้านข้าง มองด้านหน้ามองตรง มันก็จะเบาๆ มันแบบว่าไม่เป็นปีกนกอ่ะเดี๋ยวขอเมาเรื่องกาวติดขนตาปลอมมานิดนึงนะคือเวลาซื้อกาวติดขนตาปลอมเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะคือถ้าคุณไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าทุกวันหรือไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ติดขนตาปลอมทุกวัน อย่าซื้อหลอดใหญ่ซื้อหลอดเล็กพอ หลอดเล็กก็พอแล้วใช้ได้หลายเดือนเพราะว่าถ้าเราซื้อหลอดใหญ่มาเนี่ยแน่นอนเราใช้ไม่ทันแน่เพราะว่าเวลาเราใช้กาวใช่ป่ะเราต้องหมุนเปิดหมุนปิดพอหมุนเปิดหมุนปิดแต่ละทีอากาศมันจะเข้าพออากาศมันเข้าบ่อยๆเนี่ย กาวมันก็จะเสื่อมคือสิ่งที่สังเกตได้ว่ากาวเสื่อมนั่นคือกลิ่นของกาวมันจะ แปลกๆไปจากที่ไม่มีกลิ่นมันก็จะเหม็นขึ้นเหม็นขึ้นนั่นแหละคือกาวเริ่มเสื่อมพอมันเหม็นไม่ไหวแล้วแกก็ต้องทิ้งแล้วพอแกซื้อหลอดใหญ่มาแกไม่ได้ใช้ทุกวันยังไงจ๊ะ มันก็ต้องทิ้งอ่ะคือก็อย่ามาทนใช้อยู่เพราะว่ามันใช้กับตาเดี๋ยวตาบอดโอเคป่ะก็ซื้อแค่หลอดเล็กพอหลอดเล็กก็ใช้ให้หมดเถอะนะปีนึงก็ใช้ให้หมดนะบางทีปีนึงยังไม่ทันจะหมดเลยหมดอายุแล้วโอเค shading จมูกกันนิดนึง shading ก็ใช้ตัวเดิมของ Canmake ตัวเนี้ยที่เราทำเบ้าเมื่อกี้เนี้ย ก็ให้จมูกมันดูมีดั้งนิดนึงแต่แกอย่าฉีด shading จมูกเยอะนะให้มันดูแบบเป็นสันเขื่อนอันนั้นน่ากลัวคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายไม่ชอบเพราะผู้ชายเดี๋ยวนี้เขารู้ไง แล้วเขาก็แอบรู้ makeup นะ นี่ shading มาซะเวอร์เชียน่ากลัวมากเบาๆมือหน่อย <laughs> แค่นี้พอนิดเดียวพอแล้วให้พอจมูกดูมีโครงมีเงานิดเดียวพอเราจะไม่ใช้เยอะแล้วก็ถ้าใครจะไฮไลท์ก็ได้แต่ว่าถ้าไฮไลท์สันจมูกนะอย่าใช้ไฮไลท์เนื้อแป้งที่มี shimmer ห้าม shimmer ห้ามแวววาวอะไรที่แนะนำที่สุดสำหรับไฮไลท์นะสำหรับเรานะคือแนะนำให้ใช้เป็นแป้ง อัดแข็งผสมรองพื้นก็ได้ที่สว่างกว่าผิวมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่แกใช้ไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์สำหรับไฮไลท์เลยเพราะว่าไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์เลยบางตัวเนี่ยจะมี shimmer ซึ่งใช้กับจมูกพังโปะจบชีวิตพินาศหรือบางตัวที่เป็นไฮไลท์ที่ไม่มี shimmer ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นผงแป้งที่เป็นสีขาวซึ่งมันขาวเกินไป มันทาแล้วมันเป็นสีขาวแล้วมันปลอมเกินไป ก็แนะนำว่าให้ใช้แป้งที่เป็นแป้งอัดแข็งอะนะขาวกว่าผิวสักเฉดสองเฉดจะดีกว่าจะดูธรรมชาติกว่าเสร็จแล้วต่อมาแก้มก็สีชมพูแบ๊วๆอะไรอย่างนี้แกก็จะเป็นของโลล่าตัวเดิมตัวโปรดใช้มาหลายคลิปมากจะหมดแล้วไม่อยากให้หมดเลย <laughs> สี One Night Stand ทั้งหมดนี้ต้องไปซื้อเองละอันนี้ได้มาจากแบรนด์ให้มาตอนทำ how to แต่งหน้าปอจีชดา แล้วก็ปัด เสร็จแล้วแบ๊วๆนิดนึง ชั้นสุดท้ายลิปสติกก็จะเป็นตัวนี้ของ Maybelline สี NU 37ซึ่งเป็นสีที่เราแนะนำนะสำหรับการทา everyday ใช้ทุกวันสำหรับคนที่ผิวขาวหรือผิวกลางๆตัวเนี้ย ใช้ได้ทุกวันเลยเพราะว่าเป็นสีที่เรียบร้อยสามารถใช้ทำงานได้ไปทำงานอะไรเงี้ย อ่ะเสร็จแล้วประมาณนี้เดี๋ยวไปแต่งตัวใส่วิกเห็นไหมว่าวันนี้แต่งหน้าเบามากคือจะออกแนวแบบ ง่ายๆเรื่อยๆง่ายๆเบาๆเบาๆใสๆไปใช้ชีวิตประจำวันได้ไปหลอกผู้ชายได้อะไรอย่างนี้โอเคฉันก็แต่งเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะเธอว่าโอเคไหมจ๊ะ นี่ชะนีนางไหนนั่งดูคลิปนี้อยู่นั่งดูอยู่ข้างๆดูอยู่กับแฟนก็ช่วยหันไปถามแฟนสิว่าถ้าผู้หญิงแต่งหน้าประมาณนี้เธอประมาณนี้เธอ ชอบไหม ชอบถามการแต่งหน้านะไม่ต้องถามว่าชอบฉันไหมโอเคป่ะเพราะว่าไอ้ผู้ชายมันไม่ชอบฉันหรอกเพราะฉันไม่ใช่ผู้หญิงโอเคป่ะ <laughs> หันไปการแต่งหน้า การแต่งหน้าประมาณนี้โอเคเปล่าหันไปถามแฟนสิคือเมาโอเคเมานิดนึงสุมหัวเข้ามาสุมหัวเข้ามาคืออีพวกผู้ชายนะคือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอสวมวิญญาณเป็นผู้หญิงก่อน ปึ้งอ่ะโอเคเป็นผู้หญิงแล้ว <laughs> คืออีพวกผู้ชายนะเว้ยคือแกสังเกตมาว่าอีพวกผู้ชายนะมันจะไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าแน่นๆแต่งหน้าจัดๆแล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊สังเกตป่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันสงสัยนั่นก็คือว่าแกไม่ชอบให้แฟนตัวเองแต่งตัวแต่งหน้าแน่นๆจัดๆแต่ แกชอบมองคนอื่นเวลาแต่งตัวจัดๆแต่งหน้าจัดๆแต่งหน้าจัดๆแต่งตัวจัดๆแกเข้าใจใช่ไหมโดยเฉพาะแบบอย่างเช่นแบบพริตตี้อย่างเงี้ยแต่งตัวแน่นมากแต่งหน้าแน่นมากแต่งตัวโป๊ะแต่แกชอบเอ้าแล้วที่แฟนตัวเองแต่งทำไมไม่ชอบวะคือแต่งตัวเข้าใจเว้ยว่ามันโป๊ไม่อยากให้ใครมา คนอื่นมาเห็นเรือนร่างของแฟนตัวเองแต่งหน้า ทำไมอ่ะคือถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็แบบทำไมฉันจะแต่งหน้าฉันอยากจะสวยคือฉันอยู่บ้านฉันหน้าศพมาพอแล้วบางทีฉันไปนอกบ้านอย่างฉันก็อยากจะสวยบ้างปะ แกเข้าใจฉันจะมาผู้หญิงเธอเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละไหนมาแท็กมือสิแท็ก นั่นแหละ แล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่าพวกผู้ชายทำไมถึง ไม่ happy เวลาแฟนตัวเองแต่งหน้าทำไมวะคือแฟนมึงจะสวยมันไม่ได้หรือไงฮะ <laughs> จะสวยไม่ได้หรือไงไม่รู้สิพวกผู้ชายตอบฉันทีที่ทำไมไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้างงสงสัย <laughs> โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปล่าผู้ชายล่าไหมคงไม่ล่าแล้วล่ะนะคือเอาจริงๆเอาให้เข้าวันจริงวันวาเลนไทน์จริงๆฉันก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านคือว่า คงไม่ออกไปล่าใครนะคือ ไม่มีใครเอา <laughs> คือออกไปจิกใครฉันก็กลับบ้านมานกตอนนี้ก็เป็นพญานกพระเจ้าบินปีกใหญ่เป็นพญานกเลยเพราะว่านกตลอดตลอดก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านสำหรับคนโสดถ้าใครไม่อยากจะบอกว่ารู้สึก น้อยเนื้อต่ำตัวต่ำใจรู้สึกแซดก็อย่าออกไปไหนขังตัวเองอยู่บ้านในวันวาเลนไทน์แต่ว่าถ้าวันนั้นเป็นวันทำงานต้องออกไปนอกบ้านก็ทำงานเสร็จรีบกลับบ้านก็อย่าไปเดินนอกบ้านโดยเฉพาะสถานที่ต้องห้ามนั่นก็คือห้างสรรพสินค้าแกก็อย่าไปห้างสรรพสินค้าในวันวาเลนไทน์เพราะว่ามันไม่ใช่วันของเรานะ กลับบ้านจ้ะกลับบ้านแล้วปิดประตูขังตัวเองในบ้าน <laughs> พอวันที่15โอเคถ้าชีวิตตามปกติวันนั้นเราจะไม่แซแล้ว <laughs> โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย